The Sandbox กลับมาฮอตอีกครั้ง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวันนะฮะ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผม ขอต้อนรับทุกคนครับ ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ทุกคนด้วยนะที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ วันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับเกมนะฮะบนบล็อกเชนมาฝากกันนะฮะ เราได้ยินชื่อนี้กันมานานนะฮะ The Sandbox นะครับ ตอนนี้เขากลับมาแล้วฮะ The Sandbox ครับ กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งครับ หลังเปิดเผยยอดขายกว่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับ ใครที่เคยเล่นนะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยอยู่ แต่ใครที่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนก็ลองฟังดูฮะ The Sandbox ครับ กลายเป็น Smart Contract ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดครับในบรรดาวาฬ อี ที เอช ครับ หนึ่งร้อย อันดับแรกครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานี้นะฮะ แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่อาจจะบอกว่า Metaverse กำลังเป็นที่ต้องการมากขึ้นครับผม แพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลคริปโตครับ WhaleStats ครับ ได้รายงานว่า The Sandbox ครับ ได้รับความสนใจจากวาฬ อี ที เอช ครับ เป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย The Sandbox เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าในปีที่ผ่านมาแพลตฟอร์มมียอดขายอสังหาริมทรัพย์นะเสมือนนะแบบเสมือนนะฮะไม่ใช่ของจริงนะ สูงถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็มียอดขายงาน NFT เนี่ยเปิดขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยที่ดินของ The Sandbox นะมี Market Cap สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งก็เป็นอันดับสามนะรองจาก Decentraland แล้วก็ Otherside นะครับผม ก็สิ่งที่เกิดขึ้นครับ เกิดในช่วงตลาดกระทิงครับทำให้นักลงทุนเนี่ยคาดหวังว่าในช่วงที่ตลาดเนี่ย ได้เป็นไปเป็นตลาดกระทิงเนี่ยความต้องการใน Sandbox เนี่ยนะจะเพิ่มขึ้นมากกว่าที่เคยนะครับ ข้อมูลจาก Santiment ครับเพราะว่าในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาครับปริมาณการซื้อขาย NFT ครับสูงขึ้นนะซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่ดีนะสำหรับ The Sandbox นะครับ แม้ว่าจะมีความต้องการที่มากขึ้นในด้านของที่ดินและ NFT อื่นๆนะครับแต่ว่า Market Cap ของ Sand เนี่ยกลับลดลงในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานะครับ คือโอ้ความต้องการเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้ Market Cap ยังไม่โตเท่าไหร่ แต่สัญญาณมันก็ดีนะฮะที่ตอนแรก กระแสเกมต่างๆ กระแสที่ดินเสมือนเนี่ยมันมันซาไปพักหนึ่งในช่วงโควิดหลังๆมาเนี่ยนะปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีกระแสกลับมาแล้วก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าระบบหลายอย่างในช่วงที่เขากำลังเงียบๆไปเนี่ยเขาก็น่าจะซุ่มพัฒนาอะไรกันมากขึ้น แล้วก็เทคโนโลยีมันก็ล้ำหน้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยังไงใครที่เป็นแฟนของ The Sandbox หรือว่ารุ่นใหม่ๆนะคนใหม่ๆหน้าใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จักเลย เข้าไปศึกษาดูฮะคุณอาจจะได้รู้จักอะไรที่เป็นแบบความล้ำหน้ามากขึ้นนะโดยเฉพาะเรื่องของ NFT เรื่องของ อสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินบน Metaverse นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ฮิตมากๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับกับ The Sandbox ครับผม หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์คุณนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นข่าวดีของคุณด้วย ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ส่งไปเยอะๆเลยนะครับผม คุณสามารถ support ช่องนี้อย่างเป็นทางการได้ครับ โดยการกดปุ่มจอยฮะ เป็น member เป็นรายเดือนฮะ จะเป็นแบบแฟน big fan หรือว่า Super Exclusive Fan ก็อยู่ที่ความใจดีของคุณเลยนะครับผม หรือจะโอนมาเป็น ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี ก็ได้ครับ แค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address ของผมที่ให้ไว้นะฮะ แล้วก็โอนได้เลยครับผม คุณยังสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์ดีๆ จากช่อง zacknowbody ได้ครับ แค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ กดครั้งเดียวพอ ใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำ ใครไม่เคยกดกดได้เลยนะฮะ รับรองว่าไม่พลาดคลิปดีๆ อย่างแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ